ไอ้นางอันหนึ่ง ลืมบอก
ใคร
ไอ้ไอ้เมง
อะไร เอา
เออนะ
แหม
แต่อย่างน้อยก็เป็นเพื่อนกันได้
อืม
อ่า บันซามิแก
นี่อะไรวะ คนละ อ๋อ แม่หลอด
No Thai.
มะพร้าวที่เอามาจากบ้านแม่ <laughs> อร่อย มาอีกแล้ว มาดื่มอีกแล้วนะคะทุกคน คือช่อจะบอกว่าแตกนะจ๊ะ อันนี้ช่อไม่รู้ว่ามันแตกตอนไหนนะ ดู เพิ่งไปเห็นมาค่ะทุกคน แตก แตกแล้วก็ต้องเปิด ไม่รู้ว่ายังมีน้ำให้กินหรือเปล่า โอ้ โอ้ โอ้โห ยังมีน้ำ ยังมีน้ำ อืม so hot โอ้ย น้ำหก ไม่ได้ stay ไม่ได้อ่ะ มันเปิดไม่ได้ มันติดไอ้นี่อยู่ อ่า ใช้แก้ว โอ้ย พอแล้ว <laughs> อันนี้คือมะม่วงทุกคนกินไม่ทัน ช่อก็แบ่งให้แม่บ้านไปคนละสองลูกนะคะ แบ่งให้ reception ด้วย แบ่งให้แม่บ้านด้วย ไปติดสินบนเขาไว้ <laughs> เพราะว่าเวลาเราขอ เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ handdoek ผ้าขนหนูไปทะลงทะเลอย่างเงี้ย เขาก็จะให้เรา <laughs> เราไปวางยาแม่บ้านไว้ โอเคค่ะทุกคน <laughs>